เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเขามีอาชีพขายหมู ขาย
อืม
อืมอืม
เนื้อหมูเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาหมูมาพักเพื่อเอาไปชำแหละ
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีกลิ่นเหม็นจากหมู
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เราเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็เสียงร้องของหมูซึ่งบางทีเขาก็ฆ่าและชำแหละณที่พักสัตว์
โอ้ครับ
อืมค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วทราบว่ามันมีกฎหมายเรื่อง
ต้องไปที่โรงฆ่าสัตว์
การฆ่าสัตว์นะคะ
อืมอืม
ครับ
ว่าต้องนำไปฆ่าที่โรงฆ่า
ครับ
ค่ะ
ก็เอาสัตว์ไปพักที่นั่น
ครับ
แต่ว่าเคยถามเทศบาลและถามในที่ประชุม ของประชาชนเนี่ยนะคะว่าเขาทำเรื่องอื่นแต่บังเอิญเพื่อนก็ถามเรื่องนี้เพราะว่าทำไมเทศบาลไม่ดูแล
ค่ะ อืมอืม
เทศบาลก็บอกเดี๋ยวจะไปดูแลแต่นับตั้งแต่วันที่เน้นถามจนถึงวันนี้เนี่ยเกินกว่า3
ครับ
เดือนละไม่เห็นทำ
ครับ
ค่ะ
อะไรปัญหาก็ยังคงเกิดเหมือนเดิม
ครับ
เขาก็มีการทั้งเลี้ยง
อืม
ส่งกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้านละแวกเนี้ยล้วน
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วแต่มีปัญหาทั้งสิ้นน่ะนะคะว่า
อืม ค่ะ
บ่นจน คุยกับเจ้าของคนที่เลี้ยงเขาก็บอกมันก็เหม็นหน่อยแต่ตัวเขาเองไม่ยอมพักที่นี่นะคะ
อืมอืม
ครับเอาอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือถามด้วยวาจากับทาง ผู้ปกครองท้องที่ก็เงียบ ให้ชาวบ้านแถวนั้นเข้าชื่อถามเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
นะครับร้องเรียนที่เทศบาลให้เขาลงมาตรวจสอบดูแล
ค่ะ
ถ้าเทศบาลยังไม่ทำร้องจังหวัดด้วย และอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเดือดร้อนกันจริงๆนะครับ ไปแจ้งความ โรงพักเลยให้มาจัดการเพราะว่าส่งกลิ่นเหม็นเดือดร้อนรำคาญ
อืม
ตำรวจก็จะมาปรับเขาเป็นระยะระยะนั่นแหละ
ค่ะ
แต่มันเหมือนที่นี่เขาทำเป็นปกติวิสัยอะค่ะ
คือยังไม่มีใครทำแบบจริงจังสักทีนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราดำเนินการอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรตามขั้นตอน ให้เจ้าพนักงานออกมาดำเนินการจริงๆก็น่าจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้
อืม
คือเขาน่าจะต้องย้าย สัตว์เลี้ยงออกไปเลี้ยงในนอกเขตไม่ส่งกลิ่นเหม็นไม่เดือดร้อนรำคาญคนอื่นเขา
ค่ะ อืม
อันนี้น่าจะผิดทั้งเทศบัญญัติด้วย
ค่ะ
พวกนายกเทศมนตรีพวกเทศมนตรีที่ดูแลอยู่เนี่ย ละเว้นปฏิบัติหน้าที่คือชาวบ้านร้องเรียนแล้วยังไม่ดูแล ก็อาจจะสุดท้ายแจ้งความดำเนินคดีกับเทศมนตรีก็ได้นะครับ
ค่ะนะคะแต่ตอนแรกทำหนังสือไปก่อนอืม
เล่นหนักเลย คือ เวลาพูดปากเขาก็ทำปากไง
ค่ะ อ่าครับครับได้ครับอืม
เพราะฉะนั้น พูดไปแล้วอักษรเลยชาวบ้านแถวนั้นเข้าชื่อร้องเรียนกันไป
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรื่องเดินเอง
ค่ะแล้วถ้าไม่ได้จริงๆไปแจ้งความเลย
ก็
อืม
คือส่งกลิ่นเหม็นเดือดร้อนรำคาญก็แจ้งความได้เสียงดัง
อืม
หมูร้อง
เวลาฟัง
รบกวนเวลานอนพักผ่อนก็แจ้งความได้เหมือนกัน
อืม ค่ะนะคะคุณปานีคะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรปรึกษาไหมคะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วพยายามจะทำทุกอย่างแต่เขาบ่ายเบี่ยงแล้วเขาอ้างว่าเขาอยู่มาก่อน
อื
ไม่เป็นไรครับก็มีหลายแห่งอ่ะ
ม ค่ะ
คือ คอกปศุสัตว์อยู่มาก่อนแล้วเมืองขยายออกมาสุดท้ายก็ต้องจัดพื้นที่กันใหม่
อืม
คอกปศุสัตว์ก็ต้องย้ายออกไปเลี้ยงไกลขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ ยังไงก็มีกฎมีระเบียบอยู่นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ลองดูนะคะคุณปานี ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็จริงๆแล้วเวลาที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูแบบนี้มันมีกฎหมายควบคุมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวลาปล่อยน้ำเสียยังต้องมีกฎหมายควบคุมเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
คือ
อืม
จริงๆแล้ว กฎหมายจะลงรายละเอียดเยอะแยะ
ค่ะ
ยุบยับไปหมดแหละ
อืม
คือไปตรวจตรงไหนก็เจอตรงนั้นเพียงแต่ว่าหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบดูแล เรื่องเกี่ยวกับ
อืม
สุขอนามัยก็อาจจะเป็นผู้ปกครองท้องที่เป็นเรื่องของเทศบัญญัติเทศบาลต้องลงมาดูแล
ค่ะ ค่ะ อืม
สาธารณสุขจังหวัดต้องลงมาดูแลเพราะฉะนั้นมัน
อืม
ทั้งเทศบาลทั้งจังหวัด
ค่ะ
สาธารณสุขอะไรเนี่ยลงมาตรวจสอบดำเนินการได้โทษทางอาญาก็เดือดร้อนรำคาญแจ้งความ
อืมอืม อืม ค่ะ นะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชนทั้งหมดมลพิษแบบนี้ด้วยนะคะ
ให้ตำรวจมาดำเนินการ ใช่ครับ
มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณสุพินนะคะ ปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุพินค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คือที่ดินเขาอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสคหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ว่าเขามาเอาทำเป็นออกของเขาอะ พ่อ
เขา
เขาตายพ่อแม่เขาตายเขาก็มาไล่ที่ตรงนี้ไล่พวกเด็กๆที่อยู่นี่แล้วทีนี้เขาก็มาเข้ามาครอบครอง
ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็
ที่ทั้งหมดที่เดิมเป็นของใครครับ
ของนายอ่อนยอดอาสา
นายอ่อนแล้วก็
ค่ะ
เดิมเป็นสคหนึ่งแล้วใครมาออกเอกสารสิทธิ์ ออกเป็นโฉนดหรือออกเป็นอะไร
เอก นายอ่อนยอดอาสานี่เป็นพ่อ
ครับแล้วตอนนี้ลูกเขามาออกเอกสารเป็นอะไรครับ
ค่ะ
อะ
ค่ะ
ตอนนี้ออกเป็นโฉนดหรือเป็นนสสาม
เป็นโฉนดเป็นโฉนด
เป็นโฉนด
เป็นโฉนดเป็นชื่อของลูกของนายอ่อน
เป็นชื่อของ เป็นชื่อของคนที่เขาเข้ามาอยู่
เป็นของคนที่เข้ามาอยู่อืม
แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับนายอ่อนครับ
อ่ะ
แล้วคนที่เข้ามาอยู่ที่ไปออกโฉนดนี่เกี่ยวข้องอะไรกับนายอ่อน
ไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวแล้วเขาจะไปออกได้ไงแล้วตอนนี้เขามาไล่ใครออกไป
ค่ะ
เขาก็คือว่าพอพ่อเขาตายนี่เขาเข้ามาครอบครองเขาก็มาไล่ลูก
อืม
เต้าเขาที่อยู่ในนั้นน่ะออก
ไล่ลูกเต้าของนายอ่อนออกไป
ค่ะ
จ้ะ
ทีนี้โฉนดนี่ไปออกได้ไงต้องกลับไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินแล้วครับว่าสำนักงานที่ดินออกโฉนดให้กับนายคนนี้ได้อย่างไร
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ถูกต้องลูกๆก็ต้องร้องขอเพิกถอนการออกโฉนดฉบับนี้แล้ว
ก็
อืม
ลูกๆเองต้องใช้สิทธิ์ในการที่จะไปขอออกโฉนดเป็นชื่อของตัวเอง
ค่ะ
คือว่าอันที่ดินแปลงเนี้ยคือว่าศาล
เว้น
เป็นคนสั่งขาย
อ๋อศาลเป็นคนสั่งขายแล้วคนนี้เข้าไปซื้อจากการขายทอดตลาดของศาลมา
จ้ะเขาศาลสั่งขาย
ครับ
ค่ะ
ถ้าศาลสั่งขายเขาซื้อมาเขาออกโฉนดเขาก็สามารถที่จะ ขอให้ลูกๆหรือว่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาซื้อจากศาลมาเนี่ยย้ายออกไปได้
อืม
เพราะเขาได้มาโดยการซื้อจากการขายทอดตลาดตามคำสั่งของศาล
ค่ะ
เขาได้สิทธิ์ครับ
อืม
นายแสวง
นะคะ
ครับแล้วตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนะ
ปัญหาคือ ครับ
อืม
อยู่กรุงเทพอ่ะก็เขาก็มีส่วนเอาตรงร่วมกันตรงนี้
ค่ะ
ครับปัญหาคืออะไรครับตอนนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ค่ะ
เรื่องที่สงสัยที่เป็นปัญหาตอนนี้คืออะไรครับ
สงสัยว่าทีนี้ว่าที่ว่าเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ตรงนี้ไหม
จะมีสิทธิ์ตรงนี้ไหม
อืม ค่ะ
คือ ตอนที่ศาลยึดที่ดินแปลงนี้แล้วสั่งขายเนี่ยตัวนายอ่อนไปเป็นหนี้หรือถูกใครฟ้องยังไงครับทราบไหม
ในใบเนี้ยไปค้นมานี่ไม่มีเป็นหนี้สินอะไรกันเลย
ค่ะ
แล้วศาลจะสั่งให้ยึดแปลงนี้ขายได้ยังไง
อืม ๆ
ก็นี่แหละก็ที่ดินที่อำเภอหนองแไอสามชุก
ครับ
ค่ะ
เขาให้เขาก็เขียนให้ไปค้นดูที่จังหวัดว่าใบ
ครับ
อืมๆ
ตัวนี้
ค่ะ
ให้ค้นใบตัวนี้มาแต่ไปแล้วเขาบอกว่าไม่มีเขาบอกไฟไหม้ไปแล้ว
โฉนดแปลง ครับโฉนดที่ออกมาในภายหลังนี่ออกมานานหรือยังเป็นโฉนดนานหรือยังครับ
เขาไปทำมาเมื่อพ.ศ.อันนี้ศาลจังหวัดสุพรรณผู้ขายแล้วตามหนังสือศาลนี่นะเขาไปทำเมื่อพ.ศ.
ค่ะ อืม
2512
โอ้โห
โอ้ ตั้งนานแล้วอืม
2512 ถึงวันนี้ก็อาจจะแก้อะไรกันลำบากแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ปกติอายุความยาวสุดก็ต้องดำเนินการภายใน10 ปี
ค่ะ
2512 ถึงปัจจุบัน 2556 เนี่ยมัน30
56
กว่าปีได้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราน่าจะแก้ไขอะไรลำบากแล้ว
อืม นะคะ เพราะมันนานเกินใช่ไหมคะ
ใช่ทีนี้ถ้าจะตรวจสอบจริงลองไปไล่ประวัติการออกโฉนดชอบไม่ชอบหรืออะไรยังไง
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าตั้งแต่ปี 2512 มาจนปัจจุบันเนี่ย หลังจากวันที่เขาออกโฉนดนะครับ
จ้ะ
ใครทำกินอยู่ในที่ดินแปลงนี้
เขาลูกเต้าเขาไม่ได้อยู่เลยเขาไปกันคนละทิศละทางเลย
ลูกเต้าไม่อยู่ไปคนละทิศละทางก็แปลว่า
ค่ะ อืม ๆ
เพราะว่า
คนที่ออกโฉนดเขาได้สิทธิ์
เขาไม่ให้เข้าไปในนั้น
ครับ
อืม ๆ
แล้วเราก็ไม่ได้โต้แย้งเขาจน
ค่ะ
แล้วทำไมเพิ่งมาคิดตอนนี้ครับ
ก็ไม่ใช่คิดตอนนี้ตอนนั้นหลานเขาอยู่ใกล้ๆนั่นเขาก็ไปมาไปถึงกระทรวงไปถึงอะไรที่ไหนไม่รู้ไปตามที่เขาแนะนำไป
อืม
ครับ
นี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะได้ที่นี้คืนน่ะ ให้เอาเงินมา ซื้อคืนไร่ละ 7,000
อ๋อ
ทีนี้เขาก็ไม่มีปัญญา
ครับ
ค่ะ
ก็เลย
อืม
มาอย่างเงี้ย
ครับถึงวันนี้ก็ต้องใช้วิธีไปซื้อคืนแล้วถ้าอยากได้
อืม ค่ะ
แต่ราคาอาจจะไม่ใช่ 7,000 อย่างที่เขาว่าแล้วนะครับเพราะว่าหลายปีแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปคุยกับเจ้าของเขาคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะซื้อคืน
ค่ะ
เราจะซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่แล้วเรามีกำลังเพียงพอที่จะซื้อไหม
อืม
ถ้าไปซื้อมาก็กลับมาเป็นของเราได้อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ นะคะ คงต้องซื้อคืนอย่างเดียวแล้ว
ก็น่าจะออกมาแบบนั้นเพราะว่าเขาได้มา
อืม
คือ
จากการขายของศาล
ค่ะ คงแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะคุณปานี
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะศาลนี่ศาลจะมาขายนี่อะไรละสัญญาอะไรกันก็ไม่มีเขาก็ไม่มีหนี้มีสินกันแต่ใบนี้เขาทำขึ้นมานี่ก็แล้วแต่เรื่องของศาลนะก็
อืม ค่ะ อืม
คืออย่างนี้ครับ
ไม่รู้ แล้วแต่กฎหมายเราก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้าอยากเห็นจริงเนี่ยอาจจะต้อง ไปติดต่อทนายนะครับ
ค่ะ
ให้ทนายช่วยตามไปดูที่ศาลและช่วยตรวจสอบให้แต่ณวันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะตรวจสอบได้หรือเปล่าเพราะเอกสารของศาลเนี่ยคดีแต่ละคดีเนี่ยถ้าเกิน10
อืม
ปีเขาอาจจะเผาทำลายสำนวนทิ้งไปหมดแล้วนะครับเพราะถ้าเก็บไว้จนปัจจุบันเนี่ยมันล้นไม่มีที่เก็บปกติ10
ค่ะ
ปีทางราชการก็จะเผาเอกสารเก่าๆทิ้งเพราะฉะนั้นสำนวนก่อนปี2512เนี่ย
อืม ค่ะ
30 ปีแล้วน่าจะหายากตรวจสอบยาก
อืม
ก็มีอย่างเดียวคือย้อนกลับไปที่ สำนักงานที่ดินไปที่กรมที่ดินที่เขาออกนะสำนักงานที่ดินไหนออกเอกสารออกโฉนดตัวนี้มันก็จะมีประวัติย้อนกลับว่าออกมาด้วยเหตุผลอะไร และมันก็จะยุติตามเรื่องนั้นเอง
ค่ะ
นะครับ ถ้าสงสัยว่าออกโดยชอบหรือไม่ชอบให้ทนายเข้าไปดูสารบบการออกโฉนดที่ดินแปลงเนี้ย ว่าออกมาโดยขั้นตอนไหนถ้าเห็นว่าไม่ชอบโดยกฎหมายตรงไหนค่อยมาคิดว่าจะดำเนินการได้ไหม
อืม
นะครับแต่ถ้ากระบวนการเขาออกมาชอบ
ค่ะ
ก็ ไม่มีทางแก้อื่นยกเว้นไปขอซื้อคืน
อืมนะคะค่ะลองดูนะคะคุณสุ
อืม จ้ะ
ครับ
พิน
ก็เนี่ยแหละก็บางคนก็บอกเอ๊ะที่เราเนี่ย
ค่ะ
ศาลก็จะมาสั่งขายได้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรอะไรเนี่ย
อื ม
ครับ
เขาบางคนเขาก็บอกว่านี่นะมันไม่มีที่นั่นหรอกที่ของเราก็คือของเราเขาว่างั้น
ค่ะ
ไม่นะทีนี้มันมีอีกประเด็นยังไงว่าเขาออกโฉนดก็ช่างแต่ว่าถ้าเราอยู่ได้
อืม ค่ะ
ต่อเนื่องมาครบ10 ปีถึงวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้สิทธิ์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าบอกว่าจากปี2012เราก็ไม่ได้อยู่เลยเพราะนั้นสิทธิ์ตรงนี้เราก็ไม่ได้อะไรแล้วล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเราออกมาด้วยนะคะอืม
ใช่ต้องไปซื้อคืนอย่างเดียว
แต่มีตรงนี้อยู่ที่หนึ่งก็
ครับ
เจ้าของเขาก็ยังเป็นเด็กหญิงตอนนี้เขาก็อายุ70แล้วนะเขาเพิ่งมาโอนก็เป็นโฉนดมาแต่ว่าเขาไม่ได้
ครับ
อืม
ไปซื้อเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรก็ว่าซื้อกันแต่ก่อนนี่ทำสัญญาไว้อย่างเดียวแล้วน้องสัญญาก็หาย
ๆค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เพิ่งมาโอนกันเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อื
ครับก็ถ้าสมัครใจคู่กรณียังอยู่คู่สัญญายังอยู่คุยกันได้ก็โอนได้ครับไม่มีปัญหา
ม ค่ะ อืมนะคะแต่ลองหาทนายแล้วไปดูเรื่องของการทำเป็นโฉนดดูนะคะ
ถ้าอยากรู้ตรงนั้นก็ตรวจสอบดูได้
อืม นะคะลองดูนะคะคุณสุพิน
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ทิ้งไว้ค่อนข้างจะนานเพราะฉะนั้นเรื่องอายุความ
ตั้งแต่ปี 12
เรื
อืม่
องระยะเวลาเรื่องการตรวจสอบจะตรวจสอบไม่ได้และแก้ไขยากครับเรื่องนี้
อืม นะคะระบบนั้นในช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายเลย
ใช่
นะคะส่วนมากเป็นเอกสารกันทั้งนั้นนะการตรวจสอบน่าจะยากนิดนึง
นั่นแหละครับ
นะคะดังนั้นเวลาใครมีที่อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานเป็น10 ปีใช่ไหมคะอาจารย์
คือโดยหลักเนี่ย ทิ้งไว้นานที่สุดก็ไม่ควรเกิน10 ปี
อืม
แต่ว่าควรจะไปดูแลทุกปี
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ดินของคนที่ไม่มีโฉนด เป็นนส.3
อืม ค่ะ
อันเนี้ยปีเดียวก็ขาดสิทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องไปทำประโยชน์ในที่ดินทุกๆปี
ปีเดียว อ๋อ ค่ะ
อย่าให้คนอื่นอยู่ได้เกินปีถ้าคนอื่นมาอยู่เกินปีคุณไปฟ้องเขาคุณก็แพ้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมีที่ต้องทำประโยชน์ทำกิน
อืมพอ ค่ะไม่ใช่มีที่แล้วทิ้งรกร้างไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้เป็นเจตนาของกฎหมายเลยที่ต้องไม่รกร้างว่างเปล่าต้องทำประโยชน์
อืม ค่ะ อืม
ถ้าใครไม่ทำประโยชน์
อืม
ต่อให้มีโฉนด ถ้าคุณไม่สนใจเกิน10
ค่ะ
ปีเขาก็เพิกถอนโฉนดคุณได้
อืม นะคะใครที่บอกว่ารวยที่มีเป็นร้อยๆไร่ดูที่คุณนิดหนึ่งบางทีมันอาจจะปิ๋วไปอยู่กับคนอื่นแล้วก็ได้นะคะ
ครับ แต่ส่วนมากคนที่มีเป็นร้อยๆไร่เนี่ยไม่ค่อยทิ้ง
<laughs> ส่วนมากจะไปดูกันบ่อยๆ
<laughs> คนที่มีนิดเดียวเนี่ยจะไม่ดู
นะคะแต่ตอนนี้อาจารย์หมดเวลาสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวแล้วนะคะพรุ่งนี้เรายังมีอีก2วันวันพุธกับวันพฤหัสเวลา
ครับผม
14 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ